ทุกขสัญญาเป็นไปโดยสะดวก เมื่อผู้เจริญมุ่งอานิสงส์หกประการ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการ ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งทุกขสัญญาในสังขารทั้งปวง อย่างไม่จำกัดขอบเขต หวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการไหนเล่า หกประการคือ นิพพิทาสัญญา สัญญาในความน่าเบื่อหน่าย ของเราในสังขารทั้งปวงจักปรากฏเหมือนมีเพชฌฆาตเงื้อดาบอยู่ต่อหน้าเรา ใจของเราจักออกจากโลกทั้งปวง เราจักเป็นผู้เห็นสันติ ความสงบระงับ ในนิพพานอยู่เป็นประจำ อนุสัยทั้งหลายของเราจักถึงซึ่งการถูกถอนขึ้นจนหมดสิ้น เราจักเป็นผู้กระทำกิจในการทำที่สุดทุกข์อยู่เป็นประจำ และพระศาสดาจักเป็นผู้ที่เราบำเรอแล้ว ด้วยวัตรอันประกอบด้วยเมตตา ความรักอันประกอบด้วยธรรม ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการเหล่านี้แล ย่อมสมควรโดยแท้ เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งทุกขสัญญา ในสังขารทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต